บายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้ <coughs> มาตั้งอกตั้งใจมาหาลูกสาวโดยเฉพาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เฮียนซานเพิ่น พี่น้องมาหลาย เอาแล้วแม่ติ้งกับขมวดท่านได้เข้ามา จะรักจะเอาผู้ใดมาแต่ใส่บัดที่นี่ บู๊ยคักเนี่ย สวัสดีครับ ลูกสาวดิ
พี่เบนมายังไงเดินมาเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นอนตื่นแล้วมาแล้ว เออ อุ้งอิงนอนติ เออจะได้เสียนางบัดที่นี่เอา
ลาบเป็ดลาบ
พาอีพอแล้วมา
เพิ่นว่าสิตื่นบ่ายสาม บ่ายสามนั่งตื่นบ่ายสาม
ว่าจะต้นไม้ใส่ เดี๋ยวนี้ใบได้เลยเดี๋ยวนี้
อีก30 นอนวางบ่ายสอง
เอานั่งถ่ายซะก่อนเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้ามาผลมาย้ำนางนอนหลับ โอ้แล้วเราจะไปที่นี่มีอะไรเจ้ามาอยู่ใส่เจ้ามาอยู่ทั้งพี่ติหมู่บ้านหมู่กัน
เอาผมก็รถผมก็นอนในรถนี่
โอ้
รถก็จอด
ว่าอันนี้เปิดทำการไปเนี่ยเฮ้ยสิขึ้นพร้อมกัน
ขึ้นพร้อมกันเลย ไปส่งได้
เออ นั่นอยู่ ได้อะไรกินคะ
นี่ยังคุยกับแม่ครัวไปเด้อ
โอ้ยมีอย่างคุยกัน
แม่ครัว แม่ครัวเฮ็ดสามมื้อ มื้อนี้บ่ปานใดเด้ มื้อวานนี่ซ้อมเด้มื้ออื่นนี่ของแท้เด้
เออ มือเอาอีหลีตามื้นขึ้นมาแล้วบัดนี้
จักสิมึงสิบ่เอาอีหลี
ก็ครับ ทั้งวันเลยนะ
อ๋อก็จะขึ้นบ้านใหม่พร้อมกันสิสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คนคอมเมนต์ตาลหลายหลาย
ฮะ
กล้วยเสียเนี่ย
อืม
อุ่นนะวะเอา
อ๋อมันคือจังยืดครับ <laughs> จับทางนั้นจับทางนั้นบัดนี้
<laughs> เอาไหมเอาไหม พอกันได้เอาไหม
อืม
มันคือบ่สูตรสัตว์
มาสุดก็ได้ใส่สองแล้ว
มันไม่ยืดอ่ะ
มันจะปิดจังหน่อย
มันมียืดมันติดลม มันบ่เหมือด
เดี๋ยว
ไปแล้วติด
ทีละอัน
เออ มันต้องปิดทับอีกอันนึง พี่น้องมาฮอดข้อยก็มี ข้อยก็ได้เฮ็ด ช่วยแล้วบัดนี้เอา อย่างน้อยข้อยก็ได้ช่วยแล้วงานนี่
เอาน้ำหดให้มันเป็นทุน
เออ เอามาอีกก็ได้ซ้ำมันบ่ทันได้อันนั่นบัดเนี่ย
อืม เอา
เอาสิแล่นหนีไปไส
แล่นไปเอามากล้วยก่อน เดี๋ยวมันล้มแล้วก็เอาไหม
อันนี้ตัวเนี่ย พันรถผมมื้อนั้นพันนั่นเผา
อันนี้นะ
บ่ขาดเลยแม่ลงจากรถ10ล้อรถพ่วงมาแม่ ลงจากรถพ่วงมา ปิวมาเลยไหม เหนียวด้วยเนาะ
มันเหนียวเลยอันนี้นะ
เออ
เสือใช้ในเสือก็คุณบอลน่ะจังหน่อย
แม่ยังกินยังขึ้นได้แก้มมันเป็นพวงเป็นตุงๆอยู่หั่น
นี่ซุมนี่เว้ากันด้วยนี่
เว้าให้หยัง เว้าหยัง
หมอด้วยกับยายบุ๋ม
ฮะ
กับผู้ใหญ่สอบอกน้องข่อยว่า
เออ
หาเจ้าข่อยว่าให้เรานอนก่อนเพื่อน
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
มีการตัว
เย่
มีการตัว
ตัวว่าให้เพื่อนนอนก่อน
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
งำมันนี่
เป็นบ่ แสดง
มาเดี๋ยวนี้สรุปเขาหมอดกำลังมา กับแม่ติงได้หยังกิน
หายังกินพ่อ
จ้ะ
พ่อสิกินหยัง
มันหลายโพดของกิน
ก็มื้อเช้ามาฮอดพ่อเอกก็แบกขาไปเด้ ก็เลยเป็นผู้จัดการให้หมู่อยู่หั่น
พ่อหมอดไว้เนี่ยครับ
คนละคน คุณพ่อหมอดพุ่นล่ะพุ่น
โอ้
เบิ่งหม่องใดว่าจังคือพ่อหมอดพุ่น
บ่บ่แม่นหมวก
หม่องมันแหล่ หืม
เจ้าเหรียญเอาเจ้า
บ่แม่นแล้วสีแล้วเข้มสีแล้วแบบ
แม่นฮะ นั่นดิ นั่นมานำกันกับพ่อหมอด
ใส่แล้วนี่แม่
ปุ่นย่างไปทางนอกกำลังมา
ไปยี่เบียนเจ้ายางมาเด้
ขี่รถมานำกัน มากับ เจ้านายเพิ่นพอดีเพิ่นมีรางวัลมาให้ลูกสาว ว่าลูกสาวว่าท่านได้ตื่นซั่นดิ
นอนให้นอนบาง
ยังว่า ที่แรกเราเสียวไปฝากผมอยู่พุ่นล่ะ ก็เลยว่าบ่ฝากดอกเด้อพอดีตื่นพอดีก็เข้าไปหาลูกสาว
แต่บ่นอนบ่รอดหรอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาฮอดแล้วแล้วบัดที่นี่เฮียนเพิ่นเดี๋ยวจากนี้ก็สิมันเพิ่นเสียหยังต่อนี่ ปลูกหญ้าติ
โอ้มืดบ่อยาก
เออ
สวนยอมเนาะคิดว่าเนาะพ่อเนาะคือสิเป็นตาดีเนาะเฮ็ดสวนยอมแหม
แต่ว่าบ่มีเวลาอยู่ดอก
อยู่พ่อ
ผมตะกี้ผมเฮ็ดอยู่ปีไก่ปีก่อนผมมันเฮ็ดเดี๋ยวนี้ผมเซาเฮ็ดแล้วเฮียน พอแล้วมีซ้ำได้ก็อยู่ซ้ำนั่นล่ะสนุก มันบ่ได้อยู่แหม่
จินตนาการฮอดเสียงนะ
บ่จะไปหากินแต่นะกันอยู่ หม่องนั่งอยู่ให้มันเต็มซะก่อน
สวัสดีครับเพื่อนเสี่ยว หมอ
สวัสดีแม่
เพิ่นถามหากำลังเสี่ยวไปหาเฮาพอดีเลย
พากันเว้ากับหมอกับพี่สอว่าเฮาจอบไปหา
ท่านนี่อุตส่าห์ว่าเฮ้ยเรานอนเรานอนวะ
นอนสภาพนุ่งผ้าสลงตัวนี้เด้อสภาพผ้าสลงเสียบ่นุ่งเลย
ตัวมูตัวพวกเลยนี่
นั่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วที่เป็นยัง
เฮาถิ่มไทยแขกเราไทยแขกมาพี่เนาะ เอ้าอันนี้มันผู้ใดฉันนี่อันนี้มันผู้ใดฉันนี่ บ่ทันได้ตื่น ลูกสาวนอน เอ๊ะมาเฝ้าปะ เอ๊ะ ผู้จัดการได้อะไรกิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าว่ายางมาตะวัดเถอะ
เมียน คนเข้าใจประสงค์ส่งกลางกิ่งก็ได้เสื้อนุ่ง
เดียวเลยเนาะ พี่นาโนดู ที่จริงไม่ได้ว่าอยากให้เป็นใหม่หรอก
อยากเป็นอย่าง
อยากให้เป็นอย่างอื่นนะ
วันนี้ ผู้จัดการมาเป็น กุ๊กเองเลย
เมื่อกี้พ่อกันชัยบอกว่าอะไรนะวงสองถ้าเกิดศิลปินไม่ครบจะ
เอานี่มาจูบด้วยมึงเอาจูบด้วย จูบดาบเป็ดด้วย
เดี๋ยว
รู้อยู่แล้วว่าใครไปไม่ไปไง
เพราะว่ารู้หมดศิลปินคนไหน
ถูกต้องใครไม่ไปก็คือหักอย่างเดียว2 มีนานะจ๊ะผู้จัดการไม่ไปก็คือหัก
ถ้าพี่นาโนไม่ไปเหรอครับไล่ออก
เพราะนาโนไม่เป็นไรไม่ต้องไปก็ได้
ทีแรกจะขายบัตรได้ปุ๊บนาโนไปปุ๊บขายบัตรไม่ได้เลย
ประกาศว่านาโนเขาไปก็ไม่ซื้อบัตรเลย
เอามือนี้มีในงานประกอบมือนี้มีงานประกอบ วงสอง
มีค่ะมีค่ะ
เรียนที่ไหน
อยู่ไม่ไกล
สำโรงทาบ
โอ้
หมอลำดังเขาเรียนซี่มือหยุดสองซี่มือหยุดสอง
แต่แสดงว่ามือกันหยุด
มือหยุด
แสดงว่าเลิกจากหันมือกันเศร้ากับชีแห่ไม่หนีเลย
พอหยุดพอได้ เจ้านายรับงานนี่อุดรศรีสะเกษอุดรศรีสะเกษผุนพิบูลรักษ์เซกาเพียงผุนอ่ะ
ไม่สาวน้อยเขาผ่านมาแล้ว สาวน้อยเขาผ่านมาแล้ว
ตอนแรกเล่นอย่างนี้แล้วก็ไปสว่างแดนดินต่อไหม
เขาเรียกว่าทดลองเครื่องว่า
ใช่
รถน่ะมันวิ่งดีหรือเปล่า
นั่นแหละคือสาวน้อยเนี่ยเขาผ่านจุดนี้มาแล้ว
เขาก็จะดูว่าลำเพลินโชว์เนี่ยขับรถเป็นยังไงขับทางไกลได้ไหม
ได้ ใช่400 กิโล500 กิโลทำได้ไหม
พิบูลรักอุดร สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดไปกลับไปสว่างแดนดินอีก
ไปกันดินแล้วก็ไปเซกา
ไป
โทษไหมต้องโทษผู้จัดการทั้งสองครับ เอารับงานไปยังไงอ่ะ
ก็ให้เขาได้ออกกำลังกาย
ใช่
เราถือว่าไปโปรโมท
ใช่
ไปโปรโมทผลงานเพราะว่าเราเป็น
สมัยตะกี้เราเจอกันมาแล้วผม
ส่วนสีดังมันยากอยู่ดิ
แมนสิปุ๊บปั๊บมากอะสินั่นเล่นบ่แมนดิ
ก็มือขึ้นอีกเจ้าภาพมาแห้งเจ้าภาพมา
เอ
จะเป็นจอแล้วค่ะแต่เบิ่งด้วยช่องนี่คน
หลวงพ่อหลวงพ่อมักหลายวัดหันเตยเนี่ย
เออ
นี่จะร้านแตกใช่ไหม
ใช่ร้าน
ร้านแตกแน่นอนเลย
ร้านแตกตอนไหน
จะได้กินเมื่อไหร่ครับ
แล้วบอกเอาไม่อยากบอกให้จุ๊บนี่แตกแน่นอน
เขาสิรอลูกสาวหรือสิให้แม่หน่อย
จูบดาบเป็ดด้วย จูบดาบเป็ดด้วย
แม่หน่อยพจตะแม่หน่อยอยู่ไหน
เมื่อกี้แม่หน่อยอยู่นี่นะคะอ๋อแม่หน่อยออกไปตลาดกับ ไปไหน
ครับผมสวัสดีครับ
จูเองสิเป็นไหน
เดี๋ยวแต่พ่อเอกไหนพ่อเอกอยู่ไหนล่ะ
พ่อเอก
เออมา
อ๋อนั่งอยู่เต็นท์ข้างนู้น
เขาจังนางแบบสบายใจ มาพ่อจะตาม ไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับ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 เสร็จแล้วพ่อเอกที่ไหน
แต่ว่าสีม่วง
เอิ้นแล้วจักบาทเนี่ย เอิ้นให้จักบาทเนี่ย ก็สิแม่นงานหมู่เจ้าคือเก่าน่ะ พระเอก พอดีเจ้านายเพิ่นสิเอามาลัยมาให้ลูกสาว เพิ่นประสบผลสำเร็จ นี่ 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 มาครับ มาลัยมา ครับผม
โอ้ย บ่ยากเดี๋ยว
มาบ่ทันหมู่
เพิ่นนอนแล้วติล่ะ
บ่หยังถ่ายแต่ว่าสิเฮ็ดมาลัยให้ เออ แล้วสิมอบ นี่
พ่อหยังครับ ภูมินครับ ฮะ ภูมิน พ่อภูมินเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดมาลัยให้ครับ
ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สบายดีพี่น้อง
ขอให้ร่ำๆ รวยๆ ครับ สุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้มีโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมาครับ สวัสดีปีใหม่ครับ